คือบ่ได้ไปซอยเกี่ยวข้าวทางสระแก้วแน่ เฮ้อ สระแก้ว สระแก้ว บ่แม่นเขามีรถเกี่ยวใหญ่บ่ กทม. สบายๆ ใช่ไหมพี่ปานลุม วันนี้นะอากาศ ถ้าอยู่ในร่มน่ะหนาว ถ้าออกแดดนี่ก็แดดแสบมาก ลมก็แรง <laughs> สภาพข่อยเบิ่งแน่ <laughs> เออ กันว่าโทรมก็ยอมรับไป พิษณุโลกก็ลมหนาวใช่ไหมคะ คุณป้าสมรนะคะ เออ คันสิว่าว่าอันโทรมก็ยอมรับจ้ะ ยอมรับสภาพจ้ะ ตอนนี้ช่วงนี้นะ <laughs> ออกงานกลางแจ้งนะ เออ ค่ะ นะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้มีคลิป มีโพสต์ของช่องพี่เก่าเนาะ ช่องพี่เก่านะคะ เอามานำเสนอว่าเรื่องของเรื่องต้นสายปลายเหตุนะคะ ต้นสายปลายเหตุของ <coughs> ป่าแหว่งมันเป็นมายังไงเนาะ ว่ามันเป็นมายังไง ใครเป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดนะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นน่ะก็คือมีคนน่ะโดน 5 ไร่ก่อนใช่ไหม มีคนโดน 5 ไร่ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วทีนี้มีทางเจ้าหน้าที่นี่ชุดที่ 3 นะคะ ลงมาตรวจสอบชุดที่ 3 นะคะ น่าจะเป็นส่วนของสำนัก 7 เออ ประมาณนี้แหละ สำนัก 7 นะ ลงมาตรวจสอบนะ แล้วก็มีภาพหลุดออกมานะคะ มีภาพหลุดออกมา ซึ่งเราก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าภาพนั้นมันมาจากไหนนะคะ ภาพหลุดที่มีทางเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ชี้ไปทางป่าแหว่งนะคะ ชี้นิ้วไปทางป่าแหว่งเนาะ ตรงนี้นะคะ นางไม่สบายมากเหรอคะ อันนี้ไม่ทราบ <laughs> กะสิตายละบ่ บ้านเอื้อยบ่มีแดด หนาวอย่างเดียวแม่นบ่ <coughs> ใช่นะคะ ตอนนั้นน่ะ ก็คือ ไม่ ตอนคุณบานรูม ตอนที่เจ้าหน้าที่มายังไม่ได้มา ยังไม่ใช่ชุดพยัคฆ์นะ มันจะมีชุดที่ 3 มาก่อน ชุดที่ 3 มาก่อน ชุดที่ 3 เป็นชุดสำนักเขตนะ สำนักเขตมานะคะ เออ ที่อันมีใครบางคนบอกว่าได้แลกไลน์ไว้แล้วอะไรแล้วนะ ตอนนั้นน่ะ แล้วทีเนี้ยก็มีภาพนั้น ภาพที่เจ้าหน้าที่ชี้ไปที่ป่าแหว่ง เออ ตรงนั้น ก่อนที่จะมีการลงมาของชุดพยัคฆ์ เขามาขายกับข้าวบ่นี่ <coughs> ก่อนที่จะมีการลงมาของชุดพยัคฆ์ เลยมีการแจ้ง ร้องเพิ่มเติม ในการมาของชุดพยัคฆ์ครั้งที่ 4 มา ชุดพยัคฆ์นะมาครั้งที่ 4 นะคะ แม่นบ่ นะ มาหนาว 3 องศา <laughs> พอพี่เด่นค่ะ แล้วทีนี้นะ การที่มีใครบางคนบอกว่า ไม่ได้เป็นคนชี้เป้า ไม่ได้เป็นคนชี้จุดนะ ตอนนี้นะมีคน เขาเรียกว่าอะไรนะ สารภาพออกมาแล้วนะ ว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นคนถามก่อนนะจ๊ะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ถามก่อนว่านั่นที่ของใคร นั่นแบบไหน มันมีการตั้งคำถามจากคนที่ไปด้วยที่โดน 5 ไร่ นะ เป็นการตั้งคำถามว่าแล้วอย่างนั้นผิดไหมคะ ถึงได้มีการชี้ขึ้นไปนะคะ นะ ไม่ได้ป่วย กำลังหาคนช่วยเรื่อง <laughs> ใช่ไหม ภาษีเร็วขนาดนั้นเชียว เรื่องภาษีมันอยู่ที่ส่วนกลางนะตอนนี้ นะ ตอนนั้นนะคะ รูปที่ออกมาไม่ได้เป็นการชี้ของเจ้าหน้าที่ ก่อนนะ เขาสารภาพมาแล้วเด้อว่ามีการตั้งคำถาม ชุดสุดหล่อมาหลายคน ชุดที่ลงไลฟ์ด่วนแม่นบ่ แม่น ชุดที่มาแล้วแบบว่าแลกไลน์แลกอะไรแล้วไลฟ์สดแล้วเขาเข้าไปเบรกในกลางไลฟ์สดแล้วให้ลงไลฟ์นะเมีย ชุดนั้นล่ะ พี่โรสสวัสดีค่ะ พี่ฤทธิ์สวัสดีนะคะ ทีนี้นะกลับมาโยน ตอนนั้นนะมีการโยนให้กับทางเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนถามเองว่าป่าแหว่งเป็นของใคร ที่ตรงนั้นเป็นของใครอะไรยังไง บ่แม่นค่ะ อีห่าต่ำนั่นแหละเป็นคนว่าถามว่าแบบนั้นผิดบ่คะ ถึงได้มีการนะร้องเพิ่มเติมในเวลาที่ มื้อนั้นได้เบิ่งเมื่อไหร่อยู่ ค่ะ ถึงได้มีการมาของชุดใหญ่ ชุดพยัคฆ์ ชุดสุดหล่อนะคะ และก็มีทางเจ้าที่คนที่ ชุดที่ชี้นิ้วและอันภาพหลุดนั่นแหละ ได้มีการร้องเพิ่มเติมให้ตรวจสอบตรงนี้กับสามเหลี่ยมทองคำ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมีการร้องเพิ่มเติมให้มาตรวจสอบในเรื่องของการซื้อขายสามเหลี่ยมทองคำกับเรื่องป่าแหว่ง ณ รอบนั้นน่ะ นะ ชุดเดียวที่ไล่ แม่น อันชุดที่ไล่แมคโครน่ะ เป็นชุดของพยัคฆ์นะคะ แต่มาการมาน่ะ การมาน่ะ มาก่อนชุดพยัคฆ์นะ มันสิมีสามเทื่อมา สี่เทื่อมาพี่น้อง มาในที่ 5 ไร่นะ มาเทื่อแรก วัดได้ไร่หนึ่ง มาเทื่อสองกะชุดเก่า มาเทื่อสามเป็นชุดสำนักงานเขต เป็นอันสำนักงานเขต ชุดที่สามนี่นะ เป็นชุดส่วนกลางอันของเขต เขต 7 เขต 8 น่ะนะ แล้วก็มีการร้องตื่มเข้าไป ร้องเพิ่มเข้าไป ทำไมตื่นเช้าจัง มันบ่ายโมงบ่าย 2 แล้วเด้ โซ่ข่อยได้จนพันเวียกแล้วเด้ <laughs> นะ เออ แล้วทีนี้ก็ว่าชุดที่สามนี่นะ หลายชุดเกิน หลายชุดเกิน เกิดจากอะไร การที่มาหลายชุดเกิน เพราะเกิดจากอะไร เกิดจากการไม่ใช้มาตรฐานเดียวกัน การที่มาหลายชุดมันเกิดจากการไม่ใช้มาตรฐานเดียวกัน คือมีการ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอื้อให้กับผู้กระทำความผิด โดยที่ไม่ดำเนินการตามกฎหมายอย่างแท้จริง เข้าใจบ่ เออ มันก็เลยมีการมาหลายเทื่อ ไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้ง ใช่ แต่ชุดที่แรกหลายนั่นแหละ ไม่ได้เป็นการออกมาไลฟ์อวย เก่งแล้วลบไลฟ์แล้ว ชุดพยัคฆ์ก็มา จ้านะ <coughs> ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งนะที่มาหลายรอบ มีแม่น้องไส้บอกว่ามาตั้งหลายรอบมากลั่นแกล้ง เพราะว่ามูลความผิดหรือฐานความผิดนะมันชัดเจน แต่ชุดที่ลงมา ที่ชุดที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่แบบว่ามันไม่เอาตามความผิดนะแม่ มันก็ต้องจำเป็นจะต้องร้องสูงขึ้นไป เพื่อให้มาตรวจสอบ และชุดที่ชัดเจนที่สุด เกิดอะไรขึ้นอ้วน เกิดอะไรขึ้นก็เกิด อ่ะ ข่อยก็เอาคอนเทนต์เจ้านั่นแหละมาบอก <laughs> เขามาเถียงว่า เขามาบอก เขามาเถียงว่าชุดที่ลงมาแล้ว ภาพที่หลุดที่มีเจ้าที่ชี้นิ้วไปอ่ะ เป็นการที่เจ้าที่ชี้ไปเอง มันบ่แม่นจ้า มันบ่แม่น นะ